บทเรียนรักไร้ทะเบียน ภรรยาเอ๋ไพโรจน์แต่งงานมา ยี่สิบ ปี แต่ถูกลูกสาวสามีบีบให้ออกจากบ้าน เหตุเพราะไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย คนจากไปไม่ทุกข์ใจเท่าคนยังอยู่ คำนี้จริงที่สุด แม้เอ๋ไพโรจน์จะจากไปด้วยภาวะหัวใจเมื่อสองเดือนก่อน แต่ลูกสาวและครอบครัวเก่าก็ยังสงสัยถึงสาเหตุ เพราะเป็นการจากไปกระทันหัน และที่สงสัยมากกว่าคือคนใกล้ตัวของพ่อ ภรรยาเอ๋ไพโรจน์เผย ตั้งแต่พี่เอ๋จากไป หนูก็ไม่มีโอกาสทำอะไร ไม่เคยเห็นใบมรณะหรือเอกสารชันสูตร วันงานทำได้แค่ยืนดูห่างๆ เหมือนเป็นคนมาร่วมงานเท่านั้น แต่ที่เศร้ายิ่งกว่าคือ เมื่อตนกลับมาบ้านที่อยู่กินกับพี่เอ๋มา ยี่สิบ ปี กุญแจกลับถูกเปลี่ยน แถมยังถูกตำรวจกล่าวหาว่าบุกรุก ตนกับพี่เอ๋แม้ไม่ได้จดทะเบียน แต่ก็คบหากันอย่างเปิดเผย อยู่ดูแลเคียงข้างกันตลอดจนนาทีสุดท้าย แต่ทำไมวันนี้ตนเหมือนไม่มีสิทธิ์อะไร ยี่สิบ ปีแม้ดูเหมือนไม่มาก แต่ก็เป็นเวลาเกือบครึ่งชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง